สวัสดีค่ะทุกคน Katttarot นะคะ ก็ <laughs> เปิดวิดีโอมากับน้องแมวกำลังแทะดอกไม้แคทนะคะ โอเค วันนี้หัวข้อของเรานะคะก็จะเป็นสิ่งที่ควรต้องรู้นะคะในช่วงนี้เนาะ โอเคค่ะ บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรทุกคนนะคะ แมวไม่ตกใจหรอก เมื่อกี้มีของตก โอเคค่ะ มี3กองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแคทจะแวะดื่มน้ำนิดนึง แล้วก็ให้ทุกคนเลือกนะโอเคค่ะ สิ่งที่ควรต้องรู้ในช่วงนี้กอง1 2 3เลือกได้แคทจะไปเริ่มกองที่1เลยนะคะ สิ่งที่ต้องรู้ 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 กองที่1นะคะ รู้สึกว่าเหมือนแบบ การทำซ้ำ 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 การเพียรพยายาม การที่คุณทำอะไรมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วอะ มันกำลังจะส่งผลแล้วนะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำซ้ำ ทำซ้ำนำกลับมาทำใหม่อยู่เรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่เห็นผลสักที คุณกำลังจะบรรลุผลสำเร็จของมันแล้วนะคะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมคุณต้องเจอสถานการณ์อะไรซ้ำๆ มาสอนบทเรียนให้คุณซ้ำซาก ทั้งๆที่คุณรู้สึกว่าคุณก็เรียนรู้มันไปแล้ว มันก็ยังไม่ผ่านสักที มันก็เหมือนแบบว่าคุณต้องกลับมาเรียนรู้ใหม่ประมาณเนี้ย แต่ตอนเนี้ยคือมันแบบว่าเหมือนเข็มเนี่ย pierce through ทุกอย่างไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้มันก็แบบว่าจุดประสงค์นั้นคือมันแตกสลายไปแล้ว แล้วมันก็ไม่ต้องกลับมาวนเวียนในลูปนี้อีกนะคะ รู้สึกเหมือนเป็นการทดสอบ เป็นบทเรียนอะไรต่างๆ ที่คุณจะต้องรู้ว่าคุณรู้หมดแล้ว โอเค ต่อจากนี้ก็คือ การออกจากใน womb รู้สึกมันเป็นครรภ์ เป็นครรภ์ เป็น ไม่เชิงว่า comfort zone แล้วรู้สึกมันเป็นแบบว่าโล่กลมๆที่คุณโดนห่อหุ้มอยู่อะ แล้วคุณก็ทะลุมันออกมาได้แล้วประมาณนี้นะคะ ใช่ เหมือนแบบคุณหลงวนเวียน วนเวียน วนเวียน ซ้ำๆ ซ้ำๆ อยู่ในเนี้ย จนในที่สุดอะ คุณก็จะทางออก ทะลุออกมา ประมาณนี้นะ แปลกจัง ดูออกแนวจิตวิญญาณนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็สามารถเกิดได้กับชีวิตทุกคนที่แบบว่าเหมือนกับเจอ บางคนอาจจะเป็นเวรกรรมก็ได้ที่แบบเจอเรื่องซ้ำๆมาจนแบบว่าจนพรุนแล้วอะไรประมาณเนี้ย จากนี้ไปจะไม่มีแล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันได้จบลงไปแล้วประมาณนี้เนาะ ใช่ รู้สึกว่าคุณพรุนมากเลย คุณเจอกับสถานการณ์แบบที่ว่ามาจนคุณแบบว่าเข้าใจซ้ำแล้วซ้ำอีกจนแบบไม่มีอะไรต้องเรียนรู้แล้วอะ คือมันแบบจบโดยบริบูรณ์โดยตัวของมันเองแล้ว ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว โอเค เพียงแต่ว่ามันยังไม่ครบรอบ แบบว่าบริบูรณ์ มันก็เลยต้องรอให้บริบูรณ์ก่อนประมาณนี้นะคะ โอเค นี่คืออะไร forgiving and learning นะคะ ใช่แล้วจากนี้ไปนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณอะสามารถ ให้อภัยกับสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาให้คุณได้เรียนรู้แล้วสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับคุณนะคะ ใน เรารู้สึกว่าในแบบเบื้องลึกของจิตใจเลยอะไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรหรือว่าคนไหนก็ตามที่เข้ามาทำให้คุณได้เรียนรู้อะ เราอยากให้คุณแบบว่า ให้อภัยให้ได้อย่างหมดจดเลยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนั้นจะไม่กลับมาในชีวิตคุณอีกแล้ว ประมาณนี้เนาะ เหมือนแบบว่ายิ่งสละความ เขาเรียกว่าอะไรอะสละสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจ ออกไปได้เร็วเท่าไหร่ ชีวิตคุณจะยิ่งมีสิ่งดีๆเข้ามาเร็วเท่านั้นประมาณนี้ สิ่งที่คุณควรต้องรู้ในช่วงนี้นะคะเจ้าแมว น้องตี้เดินซนนะคะ เออใช่งานหนักได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว งานหนักกำลังจะ pay off นะคะ เป็นสิ่งที่คุณอยากได้มานานแล้ว หรือว่าสิ่งที่คุณควรจะได้มาตั้งนานแล้ว หางลูก อย่าพังของแม่ น้องแมวหยุดนะ รู้สึกเหมือนคุณอะทำเกินหน้าที่ไปด้วยซ้ำอะไรที่คุณต้องเรียนรู้คุณก็เรียนรู้จนเกินไปด้วยซ้ำอย่ากัดลูกลูกใจเย็นๆนะลูกนะ อันนี้ก็กัดเกินไปแล้วลูกนะ พอดีมี figure ตั้งอยู่บนโต๊ะด้วย แล้วน้องแมว น้องหางน้อง โอเคค่ะ คนกองที่หนึ่งเนาะประมาณนี้ สิ่งที่คุณได้ทำได้เรียนรู้และที่เจอมาซ้ำๆอ่ะคุณได้เรียนรู้จบสิ้นแล้ว สถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรสละ ให้อภัย จากสถานการณ์ทุกอย่างแล้วก็ก้าวข้ามพ้นมาอย่างเร็วที่สุด มันจะดีต่อชีวิตคุณมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนกองนี้เนาะท่านจะผ่านอะไรมาเยอะมากนะคะ ก็กำลังจะได้เจอสิ่งดีๆแล้วอย่างที่หวังเนาะ โอเคค่ะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแคทจะไปต่อกองที่2แล้วนะ ขอบคุณค่ะ เจ้าแมวทำอะไรอ่ะ อย่าแทะของพี่ลูกมานี่มานี่มานี่เราอะซน อยู่ตรงนี้นะ เด็กดีนะ นะ กองที่2นะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้สิ่งที่คุณควรจะต้องรู้คือ <laughs> น้องไม่ช่วยเลือกไพ่ลูกน้องใจเย็นน้องใจเย็น น้องใจเย็น โอเค รู้สึกว่ามีอะไร <laughs> มีสิ่งที่มาก่อกวนรบกวนคุณ น้องตี้น้องก็จะเป็นสิ่งรบกวนใช่ไหมลูก น้องใจเย็นๆ เออใช่เหมือนเป็นปลาไหลเนี่ยที่แบบว่าเข้ามาปั่นป่วนกระแสน้ำนะคะ เหมือนคนรู้สึกได้ถึงกระแสที่ มันเป็นพลังงานที่มันแบบแทรกเข้ามานะคะ หรืออาจจะเป็นสถานการณ์อะไรก็ได้ที่แทรกเข้ามาแล้วคุณทำให้รู้สึก คุณรู้สึกว่าแบบมันขุ่นเคืองอะมันแบบ มันไม่ควรจะต้องเป็นอย่างนี้ทำไมมันถึงออกมาในแง่นี้กันอะไรประมาณนี้นะคะเออหรือสถานการณ์ต่างๆไม่เป็นไปอย่างใจคิดไว้นะคะอ่ะมาดูกัน ว่าคุณควรจะต้องรู้อะไรนะคะ Lightning นะคะ sudden change shocking new surprise เออมันจะมีบางอย่างที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปกระทันหัน <laughs> ทุกคนเรา <coughs> สะดุดนิดนึงนะคะ เออเหมือนคุณแบบว่า ตะกุกตะกักเจอกับ อุปสรรค <laughs> ต้องแม่ <laughs> น้องตี้แบบซน น้องใจเย็นๆลูกนะ อย่าตะขุบตกไม้พี่นะใจเย็นๆเด็กดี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 โอเคอยู่นิ่งๆกับนิ่งๆนิ่งๆโอเคค่ะ เออเนี่ยเรารู้สึกเหมือนเป็น lightning bolt ที่แทรกเข้ามานะคะคุณจะได้เจอสถานการณ์กระทันหันที่แทรกเข้ามานะคะแล้วก็ทำให้คุณแบบว่าไม่พอใจในตอนแรกแต่ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ที่กลับกลายเป็นดีนะคะเหมือนแบบมีบางสิ่งแทรกเข้ามาช่วยคุณไว้ โดยที่มันดูไม่เหมือนจะเป็นอย่างนั้นแต่มันเป็นนะคะโอ้ดีมากๆเลย โอ๊ย เหมือนแบบว่าถ้าคุณยังไม่ถูกแทรกแซงอ่ะคุณจะต้องใช้ชีวิตต่อไปแบบว่าโดยที่อะไรที่ไม่ใช่สำหรับคุณนะคะเออสถานการณ์มันจะดูยุ่งยากลำบากดูพะวักพะวนดูสับสนวุ่นวายอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันดีสำหรับคุณนะเออมันอาจจะ stir บางสิ่ง up ขึ้นมานะคะทำให้คุณรู้สึกว่า ได้เจออะไรบางอย่าง ที่ใจ ต้องการจริงๆนะคะบางคนอาจจะแบบว่าใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้ทบทวนเลยว่าแบบว่าเออเราอยากไปทางนี้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราอยากจะ มีชีวิตในอนาคตโดยที่ เป็นอย่างนี้ต่อไปจะดีจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะบางสิ่งก็จะมา checking แล้วก็ทำให้คุณอะเหมือนตื่นรู้ว่า จริงๆแล้วคุณควรจะทำอะไรคุณควรจะอยู่ที่ไหนคุณควรจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรในชีวิตประมาณนี้เนาะ เออเหมือนแบบว่าเป็น divine intervention นิดนึงนะคะแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นการ รบกวนของจักรวาลเพื่อให้คุณกลับมาสู่ในทางที่ถูกต้องที่ตั้งใจไว้ประมาณนี้เนาะ มันอาจจะเป็นไม่เหมือนไม่ดูหน้าตาดีเข้ามาแบบไม่ได้เป็นหน้าตาดีเป็นเข้ามาเป็นเหมือนเป็นปัญหาในชีวิตเข้ามาเป็นความหยุ่มหยิมเป็นความน่าขุ่นเคืองแต่จริงๆแล้วดี Five of Cups เนี่ยไม่งั้นคุณจะอยู่ กับความ ไม่ fulfill ของคุณต่อไป คุณจะอยู่กับความที่รู้สึกอึดอัด ชีวิตไม่ใช่อย่างที่หวังแต่จำเป็นจะต้องเดินต่อไปเพราะไม่รู้จะไปทางไหนอะไรประมาณเนี้ยทุกอย่างจะเปลี่ยนไปนะคะเมื่อคุณ ได้เจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องกลับมาเปลี่ยนแปลง ประมาณนี้นะดังนั้นเรารู้สึกเหมือนแบบอยากให้คุณโอบกอดกับสิ่ง ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณที่ดูไม่ได้หน้าตาดีตั้งแต่แรกนะคะเพราะว่าจะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ ที่คุณลืมไปแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะโอเคค่ะคนกองที่2นะคะก็จิตวิญญาณอีกแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะก็ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์นะคะอาจจะงงๆนิดนึงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเดี๋ยว อีกไม่นานคุณจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวแคทไปต่อกองที่3นะคะขอบคุณค่ะ กองที่3นะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะคืออะไร อะไร9ไม้เท้านะคะ Dedication ไม่รู้สึกเหมือน9ดาบ9ดาบมากกว่ามั้ง รู้สึกว่าช่วงนี้ถ้าคุณพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าคุณรู้สึกว่าต้องการพักผ่อนมากขึ้นให้ นอนหลับพักผ่อนไปเลยนะบางทีอาจจะคุณจะอาจจะเหนื่อยล้ามาจากภายในจริงๆนะคะบางทีอาจจะเป็นแบบว่าจิตใจที่เหนื่อยล้าแบบเพราะว่าต้องแบกรับอะไรมาเยอะมากเลยนะคะก็ให้คุณพักผ่อนไปเลยโดยที่ไม่ต้อง รู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกแย่กับตัวเองที่ไม่ได้ใช้ เวลาให้เกิดประสิทธิภาพอะไรประมาณนี้นะคะเพราะบางทีอะการพักผ่อนก็คือการที่ทำให้ชีวิตเรามีประสิทธิภาพในภายหลัง ได้ดีที่สุดเลยด้วยซ้ำประมาณนี้เนาะ บางทีแบบวิ่งมานานเกินไปก็จะต้องพักผ่อนบ้างเพื่อจะได้วิ่งในวันต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าประมาณนี้ ยอมถอยเพื่อ ก้าวไปข้างหน้าได้ ยาวขึ้นไกลขึ้นและนานขึ้นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องมีประสิทธิภาพตลอดเวลาก็ได้ประมาณนี้ Empress ใช่พักผ่อนดูแลตัวเองอยากเสริมสวยอยากทำอะไรเสริมสวยเสริมหล่อแต่งตัวซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งอะไรเงี้ยทำได้เต็มที่เลยนะคะกลับมาดูแลตัวเองนิดนึงเหมือนคุณต้องการช่วงเวลาที่จะพักผ่อนผ่อนคลาย อย่างที่บอกก็คือบางคนอาจจะแบบว่าเป็นคนบ้างงานหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่ต้องการให้ทุกอย่างออกมาเป๊ะๆๆนะคะโดยที่อาจจะลืมไปว่าร่างกายของเรามีขีดจำกัดเหมือนกันอะไรประมาณนี้กลับมาดูแลใส่ใจร่างกายตัวเองมากขึ้นจะทำให้มีประสิทธิภาพในองค์รวมในภาพรวมและในภายหลังได้ดีกว่า The Fool นะคะ ใช่ บางทีคุณไม่ต้องแบบว่าทำทุกอย่างแบบเป๊ะ perfect มากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าให้ผ่อนคลายลง ทำอะไรที่ไม่มีแก่นสารบ้าง ชีวิตมันไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าใช้ชีวิตเคร่งเครียดขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มองสิ่งต่างๆรอบตัวด้วยความสุข ความสนุกสนาน ความน่ารักเบิกบานประมาณนี้นะคะเหมือนหางน้องตี้เนี่ย ไปเล่นนู่นเล่นนี่ไร้สาระบ้างก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าทำงานตลอดเวลา เพราะชีวิตของเรามันไม่ได้มีแค่ด้านนั้นเนาะ น้องตี้ก็เอามานอนแผลให้ดูนะคะ เพื่อบอกว่านี่ลองทำแบบนี้ดูสิมนุษย์มันสบายจริงๆนะโค้ชแมวเนี่ยโค้ชแมวเล่นกับแมวบ้างก็ได้ต่อยกับแมว อะไรประมาณนี้นะคะมาต่อไป Romance Angel ใช่แมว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 เนาะ Make the effort นะคะ Great love is worth taking the steps you are guided to take นะคะหลังจากนี้เรารู้สึกว่าคุณหลังจากที่ได้พักผ่อนเต็มที่ <laughs> ตามใจตัวเองเต็มที่แล้วคุณจะได้ทำในสิ่งที่ต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าเดิมอีกแล้วก็จะมากกว่าเดิมด้วยนะคุณจะแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นนะคะเหมือนแบบพอชาร์จแบตเต็มที่แล้วอะคุณก็วิ่งได้ยาวๆประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ คนกองที่3นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย